ต่อไปนี้ก็ จะได้ให้ ข้อคิดสกิจใจ ตามกำลังสติปัญญาที่พิจารณาได้พิจารณาเห็น เนื่องในวาระโอกาส วันพระขึ้น8 ค่ำ ในวันนี้ซึ่งเวียนบาบรรจบตามปกติ ทุกวันพระในวาระเข้าพรรษา ไม่ว่าจะเป็นวันพระ8 ค่ำ ข้างขึ้นข้างแรมก็ตาม15 ค่ำ ข้างขึ้นข้างแรมก็ตาม เราได้นัดแนะกัน มาทำวัดสวดมนต์ และมาทำสมาธิภาวนาสิ้นหนึ่งราตรีหรือสิ้นหนึ่งคืน ในสถานที่นี้คือภูพระพึ่งแห่งนี้การเวลาก็ได้ล่วงมา บัดนี้ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้ว เหลืออีกไม่นานนักเดือนกว่าๆก็ออกพรรษา ถือเป็น บุญบารมีของ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ได้มีความตั้งใจมาทำวัดสวดมนต์มาทำสมาธิภาวนา อย่างในวันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นตั้ง14 คนตั้ง20 คนคุณแม่ชีว่า20 คน นี่ถือว่าคุณธรรมความดี ที่เราได้ บำเพ็ญมาตั้งแต่เข้าพรรษา เป็นที่รับรู้รับทราบ ของญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็เป็นที่รับรู้รับทราบของภูมิเจ้าที่เทพเทวดาทั้งหลาย เราอย่าได้ลืมว่า เสียงสวดมนต์ของเรานั้นไม่ใช่ ได้ยินเฉพาะเรา แต่ว่าเสียงสวดมนต์นั้นได้ยินไปทั่ว สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้เราไม่ว่าจะเป็น สัตว์อะไรก็ตาม ที่อยู่บริเวณนี้ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ ภูมิเจ้าที่ซึ่งเขาเป็นนามกาย มีกายละเอียด มากกว่ากายเราเขาได้ยิน ได้ฟังเสียงสวดมนต์ เสียงสวดมนต์ที่ออกจากใจของเรานั้น ถ้าเราสวดด้วยสมาธิจิตที่แน่วแน่ออกจากใจนั้น มันจะมีอานุภาพมากไปกระทบไปสัมผัสจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกล อย่าได้คิดว่าเขาไม่ได้ยิน อานุภาพของพระพุทธมนต์นั้นมีเรื่องเล่า ในตำราพุทธศาสนาอันนี้เป็นเรื่องเล่า ว่าแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานนั้น เขาได้ฟังเสียงสวดมนต์ ก็ทำให้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเขาได้ คือเสียงสวดมนต์นี้สามารถช่วยสัตว์เดรัจฉาน ให้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิให้ไปสู่ภูมิที่ดีขึ้น มากกว่าเดิมได้ ในครั้งหนึ่งตามตำราว่ามีพระอยู่กลุ่มหนึ่ง ได้ไปบำเพ็ญสมาธิภาวนาในถ้ำ พระกลุ่มนี้ก็สวดอภิธรรม คัมภีร์อภิธรรม คำว่าคัมภีร์อภิธรรมคือคำสอนที่เกี่ยวกับเรื่องจิตหนึ่ง เรื่องอารมณ์ที่เข้ามาปรุงแต่งจิตหนึ่ง เรื่องรูปกายของเรานี้ก็เป็นรูปชนิดหนึ่งหนึ่งแล้วก็เรื่องนิพพาน คือจุดหมายสูงสุดในพุทธศาสนา พระคณะนี้ก็สวดมนต์ทุกวัน ตอนเย็นสวดมนต์ทุกวันในถ้ำแห่งนี้ ปรากฏว่าในถ้ำแห่งนี้มีค้างคาวอยู่500ตัว ค้างคาว500ตัวนี้ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ ก็ เกิดความบันเทิงใจ ในขณะที่ฟังเสียงสวดมนต์นั้น เกิดความบันเทิงใจเกิดความศรัทธาในเสียงสวดมนต์ของพระ ฟังไปฟังมาก็รู้สึกเคลิ้มๆก็ ปรากฏว่าค้างคาว500ตัวนี่เผลอ ได้หลุดลงมา จากผนังถ้ำตายหมดทั้ง500แต่ด้วยจิตที่เลื่อมใสในเสียงสวดมนต์นั้นพอตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาในดาวดึงส์พิภพ ต่อมาเทวดา500ตนนี้เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้มาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ศึกษาตำราอภิธรรม เรื่องจิตเรื่องอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับจิตเรื่องรูปเรื่องนิพพาน ก็เกิดความแตกฉานในอภิธรรมพระ500รูปนี้นะต่อมา ตายจากสวรรค์แล้วมาเกิดเป็นคนมาเกิดเป็นคนมาบวชเป็นพระแล้วได้เป็นสาวกของพระสารีบุตร เกิดการแตกฉานในพระอภิธรรมได้เป็นผู้แตกฉานในพระอภิธรรมนี้ด้วยอานุภาพของการฟังเสียงสวดมนต์แล้วพระกลุ่มนั้นก็ถือว่าได้ทำบุญมากได้สวดอภิธรรมให้ค้างคาว500ตัวตายไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ มาเกิดเป็นพระพระก็ได้มาศึกษาอภิธรรมได้แตกฉานด้วยผล ของการฟังเสียงสวดอภิธรรมที่พระได้สวดในธรรมแห่งนั้นนี่เราอย่าไปคิดว่าที่เรามาสวดมนต์ในวันนี้ไม่ได้อะไรนะบางคนอาจจะคิดว่าสวดแล้วไม่ได้อะไร แต่ได้อานุภาพ ได้บุญบารมี เมื่อสัตว์ทั้งหลายเขาได้ยิน เขาเกิดบุญบารมีในใจเขาเมื่อภูมิเจ้าที่เทพเทวดาเขาฟังเสียงสวดมนต์ของเราเขาได้ความสุขได้ความอิ่มใจบุญบารมีก็เกิดขึ้นแก่เรา อย่าลืมว่าทะทังปิโยโหติ นี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อยู่ว่าทะทังปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก แปลว่าอะไรแปลว่า ผู้ให้อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นให้ข้าวของเงินทอง หรือให้ธรรมะเป็นทานในกรณีนี้เราให้เสียงสวดมนต์เป็นทาน เราสวดออกจากใจด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความตั้งใจด้วยสมาธิจิตที่แน่วแน่เราสวดออกจากใจของเรานี้เป็นการให้ธรรมะเป็นทานเป็นการให้พลังงาน เมื่อเราให้แล้วย่อมเป็นที่รักย่อมเป็นที่รักอะไรย่อมเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายในสถานที่นี้ ย่อมเป็นที่รักของภูมิเจ้าที่ในสถานที่นี้ย่อมเป็นที่รักของเทพเทวดาทั้งหลายในสถานที่นี้แล้วเป็นยังไงพอเป็นที่รักแล้วชีวิตของเราก็เจริญ เจริญได้ยังไงก็เจริญด้วยสิ่งที่ไม่มีตัวตน ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเราเพราะเราเคย ให้เขาไว้เราเคยสงเคราะห์ไว้เราเคยช่วยเหลือเขาไว้นี่ หลักการมันเป็นอย่างนี้นะในจักรวาลนี่ของฟรีไม่มีในโลก สิ่งไหนก็ตามที่เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเราสิ่งดีๆล้วนเกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้น ล้วนเกิดจากสิ่งที่เราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลมาทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทางความคิดก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางการกระทำก็ตามเกิดขึ้นจากการที่เราได้ช่วยเหลือได้ทำมาทั้งนั้น ไม่มีความบังเอิญในโลกนี้ในจักรวาลนี้เพราะฉะนั้นการที่เรามาสวดมนต์ไหว้พระ ทุกวันพระนี้จึงถือว่าเป็นบุญบารมี ของเราทั้งหลายที่ได้ทำไว้ บุญบารมีนี้ก็จะกลับมาหนุนชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองแล้วครอบครัวเราลูกหลานเราญาติพี่น้องเราก็เจริญรุ่งเรืองต่อไป นี่คืออานุภาพการสวดมนต์ให้เราได้นำไปคิดพิจารณา ถ้าเราไม่นำไปคิดพิจารณาก็ไม่รู้ว่าการสวดมนต์นี้มันมีอานุภาพมากมายขนาดนี้ นอกจากเราได้มาทำวัตรสวดมนต์เราก็ยังได้มาทำสมาธิภาวนา การสวดมนต์นั้น เป็นวิธีหนึ่งในการทำให้จิตใจของเราสงบเพราะมนต์แต่ละบทของ พระพุทธเจ้านั้นเป็นธรรมะ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่สิ่งโกหกหลอกลวงหรือสิ่งที่เกิดจากการปรุงแต่งหรือจินตนาการเอาแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นความจริง ความจริงของชีวิต ความจริงของโลกความจริงของจักรวาลที่พระพุทธเจ้าของเรานั้นกัน เอามาแล้วก็มาแสดงมาสอนให้เข้าใจได้ง่ายทีนี้เป็นภาษาบาลีมันเข้าใจยากสำหรับเราในปัจจุบันนี้แต่ในสมัยพระพุทธเจ้านั้นภาษาบาลีคือภาษาที่คนทั่วไปพูดกัน ภาษาที่เข้าใจง่ายนะภาษาบาลีในสมัยพระพุทธเจ้าแต่ในสมัยเรานี่ฟังแล้วไม่เข้าใจฟังแล้วมันฟังยากเพราะเราก็ไม่ได้เกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามภาษาบาลีที่เราสวดนี้ถึงเราจะไม่เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งนั้นก็ตามแต่มันเป็นความจริงมันเป็นภาษาจักรวาล ตามตำราว่าภาษาบาลีนี้เป็นภาษาจักรวาลคำว่าภาษาจักรวาลแปลว่าอะไรแปลว่าเป็นภาษาที่ สวดที่ไหนสัตว์ก็รู้หมด คำว่าสัตว์รู้หมดหมายถึงภูมิเทพเทวดา ทั่วจักรวาลนี้รู้หมด สวดที่ไหนเขาก็รู้หมด เพราะมันเป็นความจริง ภาษาบาลีนี้ภาษาพระพุทธเจ้านั้นเป็นความจริงไม่ได้ปรุงแต่งแต่เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าของเราได้ค้นพบ ในเวลาที่พระองค์ได้ตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อย่าลืมนะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี้บำเพ็ญบารมีกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านานนัก ไม่มีใครที่จะไปรู้ได้ว่า มันนานเท่าไหร่เราก็ได้แต่ประมาณเอาแต่ว่าความยาวนานนั้นนานนัก เป็นอสงไขยอย่างพระพุทธเจ้าของเราก็สี่อสงไขยแสนมหากัปนี่เฉพาะ ตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์ จาก พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าทีปังกรในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นสุเมธาดาบส จากนั้นมาได้บำเพ็ญบารมี10ทานบารมี เริ่มต้น ไปจนถึงอุเบกขาบารมีบำเพ็ญชาติแล้วชาติเราสี่อสงไขยแสนมหากัปนะ พระพุทธเจ้าของเราถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทที่บำเพ็ญสั้นที่สุด พระพุทธเจ้านี่มี3ประเภทตามตำราว่าไว้ประเภทแรกคือ ศรัทธาธิกะผู้บำเพ็ญยิ่งด้วยศรัทธาประเภทศรัทธาธิกะนี่ ตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าจะต้องบำเพ็ญอย่างต่ำ8อสงไขยอย่างสูง16อสงไขย นาน ประเภทที่สองวิริยาธิกะยิ่งด้วยความเพียรพยายามนี้ ประเภทที่สองนี้ตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้านี้ก็จะต้องบำเพ็ญบารมีอย่างต่ำ16อสงไขยอย่างสูง32อสงไขย ประเภทสุดท้ายเรียกว่าปัญญาธิกะคือผู้มีปัญญามากใช้ปัญญาในการนำในการบำเพ็ญพุทธบารมี ประเภทนี้ตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งก็จะต้องบำเพ็ญอย่างต่ำอย่างต่ำสุดนะสี่อสงไขย แสนมหา สี่อสงไขยอย่างสูงก็8อสงไขยอย่างพระพุทธเจ้าของเรานี่บำเพ็ญบารมี สี่อสงไขยหลายแสนมหากัปตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์จากพระทีปังกรพุทธเจ้า กว่าจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านี่นานนะต้องเวียนว่ายตายเกิดพบแล้วพบเล่า ในการบำเพ็ญบารมีทั้ง10ให้สมบูรณ์ บารมีทั้ง10ก็ เราก็ เคยสวดทานบารมีสัมปันโน ทานอุปปารมีสัมปันโนทานปรมัตถบารมีสัมปันโน การบำเพ็ญทานบารมีสัมปันโนหมายความว่าการให้ข้าวของเงินทอง ของภายนอกตัวทั่วไป นี้เป็นระดับแรกเป็นเบื้องต้นเราก็เคยให้แล้วมากน้อยตามกำลังบุญญาบารมีของแต่ละบุคคล ทานอุปปารมีหมายถึงว่าการให้ สิ่งของที่เกี่ยวเนื่องด้วยตนคำว่าสิ่งของที่เกี่ยวเนื่องด้วยตนก็คือ สิ่งของที่เกี่ยวกับกายของตน เช่นว่าอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งใน32อย่างนี้เป็นฐานเรียกว่าทานอุปปารมีพระพุทธเจ้าของเราก็บำเพ็ญมา ภพชาติน้อยใหญ่ ในทานอุปบารมีนี้ ทานบารมีข้อสุดท้ายระดับสุดท้ายทานปรมัตถ์ทานปรมัตถ์นี่หมายความว่าการ บำเพ็ญบารมีโดยการเสียสละชีวิตนี้ให้เป็นทาน พระพุทธเจ้าของเราท่านในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระมหาโพธิสัตว์ก็ได้ บำเพ็ญบารมีข้อนี้มาหลายภพหลายชาติได้ถวายชีวิตให้เป็นทาน การบำเพ็ญบารมีทั้ง10ไม่ใช่ของจึงไม่ใช่ของง่ายเอาชีวิตเป็นเดิมพันถึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า นั้นได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นการเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ตรัสรู้ความจริงของโลกความจริงของจักรวาลความจริงของชีวิตนี้แล้วก็นำมาสอนนี่มันเป็นมาจากประสบการณ์ทั้งนั้น ไม่ได้มาจากการคิดจินตนาการเอาเองบทสวดมนต์ทุกบทที่เราสวดนี้จึงมาจากความรู้และประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแต่ละอักขระแต่ละอักขระที่พระพุทธองค์ได้ทรงนำมาสอนจึงเป็นความจริงคำว่าความจริงนี้ถึงจะแค่คำเดียวมันก็มีค่ามากกว่า คำโกหกหลอกลวงเป็น แสนเป็นล้านคำอุปมาเหมือนกับว่าทองคำถึงมีน้อยแต่ก็มีค่ามากกว่าทองเหลือง ความจริงนี้ก็เหมือนกัน คำพูดที่จริงแม้คำเดียวแม้อักขระเดียว ก็มีค่ามีราคามากกว่าคำพูดที่โกหกหลอกลวงหรือคำพูดที่โลโลเลเลตั้งแสนตั้งล้านคำอันนี้มันก็เป็นจริงอย่างนั้นเราก็ลองไปคิดพิจารณาดู คำพูดที่ไม่จริงโกหกหลอกลวงนี้ถ้าเราไปเชื่อแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานั้น เดินไปผิดทาง หรือเกิดความเสียหายมาก แต่ถ้าสิ่งนั้นคำพูดนั้นเป็นความจริงแม้แค่คำเดียวมันทำให้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลแก่ชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่ละอักขระที่เราสวดนี้จึง มีค่าประเมินไม่ได้ก็เพราะมันเป็นความจริงมันเป็นความจริง อย่างความจริงที่ว่าทุกขังชีวิตเป็นทุกข์มันก็เป็นความจริง ไม่ได้เอามาโกหกหลอกลวงว่าชีวิตมันเป็นสุขถ้าเราลองไปพิจารณาชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ตั้งแต่เกิดมานะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ยังไม่ได้พูดถึงชีวิตที่จะต่อไปภายหน้านะเอาแค่ชาตินี้ชาติเดียวที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกขังชีวิตเป็นทุกขังชีวิตเป็นทุกข์นี้เป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่เราลองไปพิจารณาดูตั้งแต่เราเกิดมามันเป็นความจริงพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์มันก็เป็นความจริงจริงๆตั้งแต่เกิดมา ไม่ใช่ว่า เกิดมาแล้วไม่มีใครที่ สุขสบายมาตลอดเดี๋ยวก็ ทุกทางกายเดี๋ยวก็ทุกทางใจเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องนี้ บางทีตนไม่มีปัญหาลูกหลานเหลนหลนก็มีปัญหาหรือบางทีลูกหลานเหลนหลนไม่มีปัญหาพรรคพวกบริวารก็มีปัญหาตกลงแล้วชีวิตนี้เกิดตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ล้วนแต่มีปัญหาทั้งนั้นล้วนแต่มีความทุกข์ทั้งนั้น ความทุกข์ที่เกิดจากขึ้นจากการเกิดหนึ่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการแก่หนึ่งการเจ็บหนึ่งการตายหนึ่งแล้วความทุกข์น้อยใหญ่ที่มันเกิดขึ้นทางจิตใจอยู่ตลอดเวลาทุกเมื่อเชื่อวันเราก็ลองเอาไปพิจารณาว่าเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ไหม ถ้าเป็นจริงนั้นมันก็ ทำให้เราเกิด ความอัศจรรย์ใจว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดนี้ไม่ได้นำมาโกหกหลอกลวงหรือปรุงแต่งขึ้นมาจากความคิดจินตนาการที่จะบอกว่ามันมีสุขมีสุขอย่างศาสดาอื่นที่เขาเอามาสอน แล้วก็บอกว่ามีสุขมีสุขอยู่ที่นั่นมีสุขอยู่ที่นี่ แต่พระพุทธเจ้าของเราทรงสอนว่าสุขอยู่ที่ไหนล่ะลองไปพิจารณาดูสิที่ว่าสุขอยู่ที่นั่นสุขอยู่ที่นี่สุขอยู่ข้างนอกสุขอยู่ข้างในสุขอยู่โลกนั้นโลกนี้ สุขอยู่เมืองฝรั่งบ้างเมืองเจ๊กบ้างเมืองจีนบ้างเมืองนั้นเมืองนี้สุขอยู่ที่ไหนลองพิจารณาให้ลึกซึ้งด้วยสติปัญญาที่เข้มข้น ถ้าเราพิจารณาด้วยสติปัญญาที่เข้มข้นแล้วสุขที่ว่านั้นอยู่ที่ไหน หามีหรือไม่ถ้าที่ไหนก็ตามพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายนั้นแสดงว่ามีความสุขแต่นี่โลกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเมืองเจ๊กก็ตามเมือง ฝรั่งก็ตามเมืองแขกก็ตามพ้นไหมจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่พ้น เพราะเมื่อไม่พ้นนั่นก็แสดงว่าไม่มีเมืองไหนเป็นเมืองความสุขอย่างที่เราได้ยินได้ฟังคนที่จะมาหลอกเราได้ว่าที่นั่นมีความสุขที่นี่มีความสุขนั่นก็แสดงว่าทุกที่ในโลกนี้มีความทุกข์เป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าทุกขังชีวิตเป็นทุกขังแค่คำเดียวนะ ว่าทุกขังชีวิตเป็นทุกขังมันก็ ทำให้เรานั้นเกิดความ ปีติปราโมทย์ว่าคำสอนนี้เป็นคำสอนที่จริงไม่เอามาโกหกหลอกลวงนี่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ไม่เอามาโกหกหลอกลวง พูดจริงพอพูดจริงแล้วมันทำให้เกิดความ สงบจิตสงบใจ ว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง ว่าการเกิดก็เป็นทุกข์การแก่ก็เป็นทุกข์การตายก็เป็นทุกข์ นี่ทำให้เราเกิดความ สงบ ทำไมถึงสงบเพราะว่ามันทำให้เราเกิดยอมรับความเป็นจริง คนเราที่เป็นทุกข์เพราะว่าไม่ยอมรับความเป็นจริงคิดว่าเกิดมาแล้วทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันแก่ไม่ยอมรับความเป็นจริง เกิดมาแล้วทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันเจ็บไม่ยอมรับความเป็นจริงเกิดมา ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตาย ไม่ยอมรับความเป็นจริงคนที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงนี่แหละคือคนที่ทุกข์ แต่ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงได้เกิดมาเดี๋ยวมันก็เจ็บมันเป็นเรื่องธรรมดา เกิดมาจะต้องแก่เป็นเรื่องธรรมดาเกิดมาจะต้องตายเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเรายอมรับได้เราก็ปล่อยวางได้เมื่อเราปล่อยวางได้สุขมันก็เกิดขึ้นทางจิตใจ ของเรานี่แหละ เมื่อเราปล่อยวางแล้วจิตใจของเรามันก็สงบโดยอัตโนมัติการทำสมาธิแบบพระพุทธเจ้านี่มันจึงเกิดขึ้นจากการยอมรับความเป็นจริง มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการฝืนความเป็นจริงถ้าเรายังฝืนความเป็นจริงว่า มันจะมีสุขอยู่ที่นั่นมันจะมีสุขอยู่ที่นี่จะต้องทำให้มันเป็นสุขจะต้องทำให้มันเป็นสุขมันจะต้องมีที่นั่นที่นี่ฝืนดีดดิ้นดิ้นรนไปนั่นก็เท่ากับหาทุกข์ใส่ตัวแบบพระพุทธเจ้าคือยอมรับความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนี้ เราอยู่กับความทุกข์เราก็ต้องยอมรับมันสิว่ามันเป็นอย่างนี้เราอยู่กับปัญหาเราก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่กับมันมันเป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่เป็นเฉพาะเราเป็นทุกคนในโลก พระพุทธเจ้านั้นไม่ให้หนีปัญหาแต่ให้ยอมรับให้ดู ว่าเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ทุกข์น้อยใหญ่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนี่มันเป็นปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นแก่เราและเกิดขึ้นแก่ทุกคนพอมันยอมรับอย่างนี้แล้วมันก็เปาะหนึ่ง จิตใจมันก็ปลดวางเปาะหนึ่งลงไปคนที่ทุกข์มากเพราะว่าคนไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับคือฝืนความเป็นจริง ฝืนว่าเราจะต้องไม่แก่เราจะต้องไม่เจ็บเราจะต้องไม่ตาย ฝืนความเป็นจริงพอฝืนความเป็นจริงนี้จิตใจมันก็ยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นนี่ จะหาความสงบ ความร่มเย็นภายในจิตใจได้ที่ไหน เพราะมันฝืนความจริงเพราะฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้านี้เป็นธรรมะที่ไม่ฝืนความจริงพระองค์นั้นสอนให้เราดูว่านี่ เราจะต้องดูนะว่าชีวิตนี้มันเป็นทุกข์ พอเราเห็นว่าชีวิตนี้มันเป็นทุกข์เราก็ยอมรับ มันเป็นอย่างนี้แหละ เราจะเกิดชาตินี้ก็ตามเราจะเกิดชาติไหนก็ตาม ทุกภพทุกชาติที่เราเกิดมาแล้วหรือทุกภพทุกชาติที่เราจะเกิดต่อไปนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตมันจะต้องมีปัญหา ถ้าเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้จิตใจมันก็ปลดล็อกจากการยึดมั่นถือมั่น มันก็จะสงบพอจิตใจสงบมันก็จะค้นคว้าหาสาเหตุว่าทำไมถึงเป็นทุกข์ล่ะพระพุทธเจ้าของเราได้ทรงสอนว่าทำไมถึงเป็นทุกข์ ให้สอบสวนให้ค้นคว้าว่าทำไมถึงเกิดทำไมถึงแก่ทำไมถึงเจ็บทำไมถึงตาย ต้องค้นคว้าสืบสวนหาใช้สติปัญญาของแต่ละบุคคลนั้นสืบสวนหาพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ทรงค้นคว้าสืบสวนหามาแล้วก็ทรงค้นพบว่า ทุกขสมุทัยทุกนี้มันมีสาเหตุ เกิดนี้มันก็มีสาเหตุแก่นี้มันก็มีสาเหตุเจ็บตายนี้มันก็มีสาเหตุ พอจิตใจสงบเราก็จะต้องออกมาพิจารณาสิว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรานะมันจะต้องมีสาเหตุสิ มันมาจากเหตุไหนปัญหาชีวิตนี่มันต้องมีสาเหตุมันมีทุกคนนั่นแหละ ทุกคนมีปัญหาในชีวิตและปัญหาในชีวิตทุกคนมันจะต้องมีสาเหตุไม่ใช่เทวดาฟ้าดินหรือ พระเจ้าที่ไหนมาดลบันดาลให้เป็นไป เราจะต้องใช้สติปัญญาที่มีอยู่แล้วแต่ละคนนั้นมีสติปัญญาอยู่แล้วในการค้นคว้าหาสาเหตุของปัญหาพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้ เชื่อว่าทุกคนนั้นมีสติปัญญา ในการค้นที่จะค้นพบสาเหตุของปัญหา เมื่อค้นพบสาเหตุของปัญหาแล้ว ปัญญามันก็จะเกิดว่านี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ มันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้และการที่จะไปดับ ปัญหาก็ต้องไปดับที่สาเหตุนั่นแหละ พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสไว้ว่าสาเหตุของปัญหาทุกขสมุทัยก็คือ หนึ่ง ตัณหาความทะยานอยาก สองอวิชชาความไม่รู้สิ่งตามเป็นจริง เป็นทุกขสมุทัย ทำให้ชีวิตของเราเป็นทุกข์ ตัณหาความอยากก็ทำให้ชีวิตของเราเป็นทุกข์ อวิชชาความไม่รู้สิ่งตามเป็นจริงคือไม่เคยตรวจสอบดูว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากสาเหตุนี้ มันทำให้เป็นทุกข์เราในฐานะชาวพุทธเราจึงจะต้องมา ทำจิตใจให้สงบ การทำจิตใจให้สงบก็ด้วยการพิจารณาให้เห็นว่าเป็นทุกข์เสียก่อน ให้เห็นว่าปัญหาเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตเมื่อจิตใจสงบเห็นว่าปัญหามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตลงแล้วนี้มันก็จะเกิด สติปัญญาที่จะไปค้นคว้าหาสาเหตุของปัญหา การที่จะไปดับปัญหาดับความทุกข์ต่างๆก็จะต้องดูให้รู้ถึงสาเหตุ พอรู้ถึงสาเหตุแล้วเราก็รู้ว่านี่มันเป็นสาเหตุนะเราก็ไม่ทำ สิ่งไหนที่ทำให้เกิดปัญหาเราไม่ทำพอเราไม่ทำแล้วปัญหามันก็ดับ เมื่อเราดับความอยากได้ ทุกข์มันก็ดับเมื่อเราดับ ความไม่รู้สิ่งตามเป็นจริงด้วยการตรวจสอบพิจารณาค้นคว้าได้ทุกข์มันก็ดับ นี่ปัญญามันก็จะเกิดปัญญาแบบพระพุทธเจ้านี่คือปัญญาเข้าไปสืบค้น อุปมาเหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นนักสืบสวน จะต้องสืบไปให้ พบ ว่าต้นตอปัญหานั้นที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นมันเป็นปัญหาอะไร แต่การที่จะไปสืบค้นให้พบต้นตอของปัญหาจิตใจของเราจะต้องสงบก่อนเพราะฉะนั้นนี้ก็คือประโยชน์ของการทำสมาธิภาวนาการทำสมาธิภาวนาเมื่อทำจิตใจของเราให้สงบแล้วเราถึงน้อมมาพิจารณาร่างกายตัวตนของเรานี้ว่าเป็นเบื้องต้น เพราะว่าร่างกายตัวตนของเรานี้เป็นทั้งตัวปัญหาเป็นทั้งสาเหตุของปัญหาทุกต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในร่างกายตัวตนของเรานี่แหละ สาเหตุของปัญหาทั้งหมดมันก็อยู่ในร่างกายตัวตนของเรานี่แหละ ถ้าเราเข้าใจร่างกายตัวตนของเราตามเป็นจริงเสียด้วยการพิจารณาค้นคว้าทั้งข้างนอกข้างใน แล้วเราก็จะรู้ถึงสาเหตุของปัญหา ถึงสาเหตุของทุกข์ มันไม่ได้อยู่ไกลนะมันอยู่ที่ร่างกายมันอยู่ที่กายกว้างวาหนาศอกของเรานี่เอง คนส่วนใหญ่เป็นทุกข์ก็เพราะว่านี่ ไม่เข้าใจกายตามเป็นจริง กายนี่ถ้าเราพิจารณา ให้ลึกซึ้งด้วยสติปัญญาที่เราเคยคิดว่าเป็นของสวยงาม เราลองใช้สติปัญญาพิจารณาให้ จริงๆจังๆแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่เราคิดเราเพียรพยายามในการทนุถนอมในการบำรุงบำเรอให้ร่างกายของเรานี้ เข้มแข็งสวยงาม มาตลอด แต่ว่าความเป็นจริงนั้นมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ก็ลองพิจารณาดูแต่ละคนนั้นมีสติปัญญาลองพิจารณามองข้างนอกมองข้างใน มองให้เห็นด้วยสติปัญญาที่แยบคายจริงๆแล้วเราก็จะเข้าใจความเป็นจริงของร่างกายนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นอสุภะหรือเป็นของไม่สวยไม่งามนั่นแหละคือความจริงของร่างกายถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นแล้ว จิตใจนี้มันก็จะเป็นอิสระ เป็นอิสระอะไรคือเป็นอิสระไม่ต้องกังวลดูแลมันมากจนเกินไปเพราะเห็นมันแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ของมันตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง ตายมันก็จะเป็นอย่างนี้ของมัน มันก็จะเกิดความเสื่อมโทรมเป็นเรื่องธรรมดาของมัน มันก็จะเกิดความผุพังเป็นเรื่องธรรมดาของมันพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่อันเดียวกันกับจิตใจ จิตใจกับร่างกายนี้มันเป็นคนละอย่างถ้าเราเห็นร่างกายนี่มันเป็นของไม่สวยไม่งามแล้วจิตใจมันก็จะปล่อยวาง จากความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะปลอดโปร่ง คนที่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตัวตนมาก มันก็จะเป็นทุกข์ พอเกิดนั่นนี่ขึ้นในร่างกายตนมันก็จะเป็นทุกข์ทุกสารพัดอย่าง นี้พอเข้าใจความเป็นจริงของมันทั้งข้างนอกข้างในแล้วว่าเป็นของไม่สวยไม่งามแล้วจิตใจมันก็จะปล่อยวางได้พอปล่อยวางมันก็จะเกิดความสงบ มันก็จะเห็นความจริงว่าร่างกายและจิตใจนี้มันเป็นคนละส่วน มันเป็นคนละส่วนมันไม่ใช่อันเดียวกัน เหมือนกับเพชรที่อยู่ในตมร่างกายนี้มันก็เหมือนกับตมนั่นแหละแต่ว่าจิตใจที่ได้ฝึกอบรมดีแล้วด้วยการทำสมาธิก็ตามด้วยการเจริญภาวนาก็ตามหรือด้วยการทำวัดสวดมนต์หรือด้วยคุณธรรมความดีต่างๆนั้นก็ตามมันก็เหมือนกับเพชรที่อยู่ใน ของสกปรกโสโครกมันก็เป็นอย่างนั้นเมื่อเราค้นพบเพชรที่มันอยู่ในตมนี้นั่นแหละคือการค้นพบธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ให้ข้อคิดสกิดใจเล็กๆน้อยๆตามกำลังสติปัญญา ที่พิจารณาได้พิจารณาเห็นก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนของเรานั้นได้นำไปคิดพิจารณาถึงสิ่งที่พูดต่อไปก็ขอให้เรานั้นได้ทำสมาธิภาวนาตามเวลาอันสมควรขอเจริญพร
สาธุ